สวัสดีครับ KFC ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเลื่อยญี่ปุ่นนะฮะของแท้เดิมๆนะครับ ผมมี maruyama MCV 3100 นะครับ MCV 3100 รุ่นใหม่นะฮะแล้วก็ นี่ฮะมือหนึ่งนะอันนี้มือหนึ่งนะ มือหนึ่ง แต่เก็บนานไปนิดนึงกะกล่องเนี่ยบุบไปหมดแล้ว นะครับนี่เป็นลานสตาร์ทเบานะพี่น้อง ดึงสตาร์ทเบา หลายคนถามว่า ขนาดกี่ซีซี ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 30 31 31ซีซีอ่ะ31ซีซีนะครับ มาพร้อมบาร์14 นิ้วครับพี่น้องครับ maruyama ปุ๊บนี่ โอ้ดูโซ่ครับโซ่นี่โอ้โหแจ๋วเลยพี่น้อง โซ่รุ่นนี้มีที่รับนะฮะผมมีที่รับขายนะที่รับโซ่นะ เดี๋ยววันหนึ่งผมจะรีวิวให้ดู นะครับ เห็นไหม maruyama ก็ทำบาร์มาจากโอเลกอนเห็นไหม โอเลกอนนี่แจ๋วนะพี่น้องนะฮะหมายเลขตัวถังอยู่นี่เดี๋ยวเผื่อพี่เอาไปเช็ค นี่ไหนนะไหนนี่ <laughs> เหมือนขายโรบินเนี่ยพี่ๆก็เอาหมายเลขไปเช็คกับโรบินนะฮะ นี่นะครับพี่น้องครับราคาพิเศษนะเผื่อใครสนใจตัวนี้มือหนึ่งวางจำหน่ายอยู่ที่ 14,000 แล้วกันแต่ผมขายไม่ถึงนะครับ เอาง่ายๆเลยแบ่งผมเอางี้แบ่งให้เท่ากันกับ ที่ประมูลกันมาแล้วละกัน 7,600 พร้อมเดินทางพี่น้อง 7,600 พร้อมเดินทาง ของใหม่มือหนึ่งเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะพี่น้องนะ เป็นจับหลังเหมาะกับพื้นที่ข้างล่างนี่มือหนึ่งเลยเห็นไหมปึ๊บปั๊บเป็นไง นะครับ มีอะไรไหมครับคืออย่าพึ่งครับพี่อย่าพึ่งไปถามเรื่องอะไรครับนานครับกว่าจะ โอ้โห ถ้าไปถอยไมโครไปหนีบมันเนี่ยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้รุ่นใหม่ละปั๊มแยกตรงนี้ นี่ นะครับโช้คจะเป็นลักษณะออโต้ โช้คออโต้นะพี่น้องนะบิดอย่างเดียวเนี่ยเวลาเรากำคันเร่งมันก็จะเด้งกลับมาให้บิดอย่างเดียวปั๊มแยกน้ำมันเปิดสวิตช์แล้วก็บิดโช้คขึ้นนะครับบิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็สตาร์ทเป็นสตาร์ทเบานะครับน้ำหนักไม่มากนะฮะน้ำหนักไม่มากประมาณ4โลนิดๆ4โลนิดๆเผื่อใครสนใจนะพี่น้องนะ FC ก็ ทักเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ